สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บัวก็นำมาพบกับเหรียญที่ระลึกอีกแล้วนะคะ เหรียญที่มีราคาตกลง มากๆท่าน ท่านใด ที่สนใจเหรียญรุ่นนี้นะคะ เข้าไปดูไปชมได้ค่ะ Lazada ตอนนี้ลดราคาอย่างแรงนะคะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญโลหะสองสีค่ะที่ระลึกครบรอบร้อยปีนะคะ กรมทหารม้า รักษาพระองค์ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะคะ ของ กรมทหารม้าค่ะ เป็นเหรียญที่ ตราสัญลักษณ์นี้ทุกท่านก็ น่าจะเห็น เวลาติดอยู่ในแผ่น เขาเรียกแผ่นติดไหลนะคะ ก็จะแสดงถึง สัญลักษณ์ของกรมทหารม้า ตราสัญลักษณ์ของพระองค์ และเป็นตัวแทนกรมทหารม้านะคะตราสัญลักษณ์และด้าน หัวก็จะเป็น รัชกาลที่หกนะคะ และรัชกาลที่ห้าพินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาค่ะ ทั้งสองพระองค์นะคะฉลองยศเต็มยศค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเหรียญนี้บัวก็จะขึ้น ภาพ เหรียญให้ดูนะคะแล้วก็ เหรียญวาระรุ่นนี้ก็จะ มีราคาลดลงนะคะ เหรียญที่ขายใน Lazada นะคะที่บัวเห็น ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกที่มีราคานะคะ แต่ตอนนี้ดรอปลงแล้วค่ะ จากหนึ่งร้อยเหลือ ห้าสิบเก้าค่ะ ราคาสวยๆเลยนะคะเหรียญนี้ สำหรับใครที่ชอบเหรียญ สองเศียรค่ะสองประเศียรอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะ เป็นเลื่อนโลหะสองสียี่สิบหกมิลนะคะ ปกติก็เป็นเหรียญ ที่น่าสนใจอยู่แล้วนะคะ ปีพศก็ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับเหรียญที่ ครบรอบ ทหารม้ารักษาพระองค์ค่ะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่สาม สามล้านเหรียญนะคะ ก็ไม่มากไม่น้อยค่ะสามล้านเหรียญก็กระจายกระจายกันไปอยู่ในมือของประชาชนหรือ นักสะสม ที่จะหากว่านซื้อแล้วก็เอาไปลงในแผงตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดเทขายค่ะ ตอนนี้ราคาเด้งลงนะคะ จับต้องได้ค่ะห้าสิบเก้าบาท ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ หาไม่ยากและหาไม่ง่ายนะคะ แต่ก็มีขายใน Lazada ค่ะ เข้าไปดูไปชมได้นะคะ ท่านผู้ชม ด้านหัวจะเป็น รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นโชว์สัญลักษณ์เหรียญค่ะ เพราะว่าพระองค์ก็อยู่ในกรมทหาร มาเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองพระองค์ ฉลองสูตร ของเต็มยศของ กรมทหารม้านะคะ เป็นสูตรฉลอง มีสายสะพายสายสังวาลด้วยค่ะ เดี๋ยวโบจะขึ้น ภาพให้ดูนะคะ ตัวหนังสือว่า เหรียญนี้เป็นเป็นแบบไหนและ น่าสะสมยังไงนะคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นโบชัวให้ดูแต่ละรุ่น แต่ละหน้าเหรียญแล้วก็ราคาด้วยค่ะ หรืออาจบางท่านก็อยากจะได้กรอบนะคะ กรอบโบก็จะขึ้นโบชัวให้ตลอดค่ะ กรอบ ก็จะมีห้าบาทต่ำสุดนะคะ สั่งเยอะๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีเหรียญเยอะก็สั่งเยอะนะคะ เป็นตลับเหรียญที่เก็บรักษาเหรียญไว้ไม่ให้เป็นรอยนะคะ สามารถพลิกกลับไปกลับมาทั้งสองด้านได้ค่ะ โดยไม่ต้องแกะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเหรียญหรือตลับเหรียญ ใน Lazada เข้าไปดูไปชมช็อปได้ค่ะ ตอนนี้ราคาตกลง ตกลงมากเลยนะคะ จากหนึ่งร้อยเหลือห้าสิบเก้าค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ